ถ้าเกิดพี่บีบอกให้ชากระโดด ชาก็จะถามพี่บีว่าให้กระโดดสูงแค่ไหน ถ้าเกิดพี่บีบอกให้ชาดำน้ำ ชาก็จะถามพี่บีว่าให้ดำลึกแค่ไหน ฉันสู้ ฉันสู้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ฉันสู้และฉันจะสู้ต่อไป จะเป็นดาวมหาลัยให้ได้ Welcome back to chigaboom สวัสดีนะน้องๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็ก หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด ไม่ว่าจะเป็นเด็กอะไรก็ตาม แต่พี่อะเป็นเด็ก หกสี่ แล้ววันนี้พี่ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ว่า เฮ้ย สอบเข้าอ่ะมันเป็นยังไง แล้วก็ทำยังไงให้คนที่แบบมีความขี้เกียจอย่างพี่อ่ะแบบสอบเข้าติดใช่ปะแบบ มันทำยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวมาแชร์กันดีกว่า แล้วก็มาเล่าเล่ามามอยๆ คือไม่อยากแบบทางการมากนะทุกคน คือแบบเฮ้ยอย่ามาแบบเฮ้ยพี่คนนี้เธอลุคไม่ทางการเลยนะ ทำไมทำตัวแต่งตัวอย่างนี้เป็นแบบย้อนยุคเหรอ ใช่ วันนี้เดี๋ยวจะออกไปถ่ายรูปข้างนอกนะคะ ก็เลยขอแบบขอแต่งตัวแบบมีความเก๋ มีความซาบ
Shit on it, vomit on it.
โอเค เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ไม่ให้เสียเวลา พี่ขอแนะนำตัวก่อน พี่อะชื่อบูม วรวีซ่า อ่ะเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ อย่างแรกเลยที่พี่คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการเข้ามหาลัยใช่ปะ คือมันอาจจะเป็นแบบดูคลีเช่อะแบบถามทั่วๆไปแบบถามหลายๆรอบใช่ปะว่า น้องอยากเรียนอะไร อืมแต่ว่าความจริงแล้วอะคำถามเนี้ยคือมันสำคัญที่สุด มันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่างอะเก็ตปะ คืออย่างตัวพี่นะ พี่ขอยกตัวอย่างของตัวพี่ก็คือแบบ ตั้งแต่เด็กๆอะพี่ก็รู้สึกว่าพี่อะชอบชอบแบบนิเทศหรือแบบชอบแบบเอออยากจะเรียนนิเทศมาตั้งแต่เด็กๆแบบว่าเอ้ยมันดูแบบมีความเก๋มีความปังอะไรเงี้ยก็เลยแบบพี่อยากเรียนนิเทศแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่อยากทำได้ดีในแบบสายงานนี้อะไรเงี้ยใช่ปะแบบถ้าพี่ไปเรียนอย่างอื่นพี่ก็คงไม่ชอบอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยฉันมั่นใจแล้วว่าฉันจะเอานิเทศดังนั้นอะพี่ก็อยากจะให้น้องๆคิดก่อนว่าน้องอะชอบอะไรแล้วก็อยากให้น้องลองจินตนาการเล่นๆอะว่าเฮ้ยอีกยี่สิบปีอะถ้าน้องยังอยู่ในวงการของ สิ่งที่น้องเรียนอะเก็ตป่ะอย่างสมมติพี่เรียนนิเทศใช่ป่ะแล้วพี่ต้องเข้าไปอยู่ในวงการของอุตสาหกรรมหนังหรืออุตสาหกรรมแบบ เออวงการบันเทิงอะไรเงี้ยพี่จะชอบไหมพี่ก็รู้สึกว่าพี่ชอบนะ จริงๆถ้าสมมติน้องเนี่ยลองคิดคิดดูว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยเห็นตัวเองทำอยู่แล้วยังมีความสุขอยู่ไหมยังชอบอยู่ไหมแล้วก็ยังอยากที่จะเรียนมันจริงๆอยู่ไหมถ้าน้องอยากเรียน ลุย อย่างที่สองที่พี่อยากจะแนะนำว่าทำยังไงให้ติดเฮ้ยทำยังไงให้ติดใช่ปะก็คือน้องดูสัดส่วนคะแนนสิ คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่หลายๆคนนะไม่ค่อยบอกไม่ค่อยแบบไม่ค่อยดูกันอะก็คือสัดส่วนคะแนน get ปะคือส่วนใหญ่นะเขาจะไปเน้นในสิ่งที่เราไม่ถนัดถูกปะสมมติเราต้องสอบภาษาที่สามอย่างเงี้ยเราก็จะไปเน้นภาษาที่สามทั้งที่เราไม่ได้ดูเลยว่าสัดส่วนคะแนนจริงๆแล้วอะมันอะไรต่ออะไรถูกไหมอย่างของพี่ที่พี่เข้าอะพี่เข้าเป็นเกณฑ์ admission สองก็จะเป็นเกรดยี่สิบเออ onet สามสิบ แกด สามสิบแล้วก็ แพท ยี่สิบใช่ปะดังนั้นอะสิ่งที่พี่ควรจะโฟกัสอะก็คือตัว แกด กับตัว onet ถูกปะเพราะมันอย่างละสามสิบมันก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ก็เออเคพี่จะไม่เท onet อะไรเงี้ยซึ่งเพื่อนพี่หลายคนอะไรเงี้ยก็มีความเท onet กันไปเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยใช่ปะแล้วพี่ก็เห็นว่าหลายๆคนอะที่แบบเออพลาดตรงเนี้ยก็เป็นเพราะว่าเขาอะไม่ได้ดูสัดส่วนคะแนนกันพี่ก็เลยอยากจะมาบอกน้องๆว่าน้องต้องดูนะว่าอะไรมันเยอะกว่าอะไรอย่าไปโฟกัสแค่ว่าวิชาเนี้ยฉันอ่อนฉันเลยต้องแบบต้องไอ้นี่แต่ความจริงแล้วอะมันจะมีวิชาบางวิชาที่แบบเฮ้ยเป็นม้ามืดให้เราได้อะ get ปะเพราะว่าสัดส่วนคะแนนตรงเนี้ยมันเยอะกว่าเว้ยลองไปดูดีๆอย่าพลาดตรงนี้เลยจริงๆเชื่อพี่โอเคอย่างต่อมาก็คือหาว่าเราเก่งอะไรแต่เก่งอะไรในที่เนี้ยคือเก่งอะไรในแต่ละวิชางงปะคืออย่างวิชาภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยมันก็จะมี grammar มี reading มี error มี blah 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 vocabulary อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคือเราต้องหาว่าเราเก่งอะไรในพวกนั้นที่จะเอามาออกสอบถูกไหมสมมติอย่างตัวพี่อย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าพี่ชอบพวกแบบ error อะ get ปะแบบพี่รู้สึกว่า error มันแบบมันสนุกแล้วมันก็แบบไม่รู้ดิมันรู้สึกว่ามันแบบมีการบอกเราได้ว่าแบบว่าอืมถ้ามันรู้หลักแล้วมันก็จะรู้ใช่ปะสำหรับตัวพี่นะพี่ก็รู้สึกว่าเออพี่ทำ error ได้อะไรประมาณนี้พี่ก็จะแบบโอเคมุ่งที่ error แต่ว่าสิ่งที่พี่อ่อนอะก็คือ reading ใช่ปะพี่ก็ทำอย่างนี้อย่างตอนแรกเลยอะพี่ก็จะทำ error แบบเยอะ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 เพราะพี่รู้ว่าพี่เก่งพี่ทำแล้วพี่ชอบสิ่งที่เราเก่งอะเราทำแล้วเราก็ชอบถูกปะเวลาเราทำอะไรที่เราว่าอุ้ยทำแล้วมันได้อะมึงเออเออมึงโอเค
Hello there.
มึงมันมีความสุขมึงเข้าใจปะมันมีความแบบเออมึงทำแล้วมึงชอบอะมึงทำแล้วมึงทำได้ดีอะใครก็อยากทำเว้ยเออแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มึงทำแล้วมึงได้คะแนนน้อยอย่างพี่ทำ reading แล้วพี่ได้คะแนนน้อยคือทำแล้วทีไรก็ผิดทำทีไรก็ผิดเพราะว่าอ่านอะไรอ่านแล้วจินตนาการเรื่องจินตนาการเรื่องไปเองใช่ไหมทำแล้วมันก็ได้คะแนนน้อยมันก็ไม่อยากทำทีนี้ปุ๊บพี่ก็เลยใช้เทคนิคที่ว่านั้นตอนแรกอะเราทำ error ให้ได้เต็มไปเลยไหมล่ะเราก็ทำ error ไปเลยตั้งไปเลยทำเนี่ยวันไปเลยวันหนึ่งอ่ะก็ทำไปเลยยี่สิบข้อสามสิบข้อ error ใช่ปะโจทย์โจทย์ทำมาเรื่อยๆตึ๊ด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 ทำจนถึงวันจังหวะเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละมันเราทำได้ดีแล้วแล้วเราก็พอใจกับคะแนนตรงนั้นแล้วเราก็หยุดแล้วเราก็มาทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้ดีเพราะว่าเราอ่ะจะได้มาเสริมตรงที่เราทำไม่ได้ดีใช่ปะแต่ว่าตรงที่เราทำได้ดีอ่ะเราทำได้แล้วไงเราก็ภูมิใจแล้วก็รู้แล้วอะรู้ในจิตแล้วอะว่าเฮ้ยเราทำได้แล้วจบเราไม่ต้องทำอะไรแล้วต่อมาคืออย่างที่แบบตามชื่อคลิปใช่ปะก็คือคนขี้เกียจอะคือ เฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงเราเป็นคนขี้เกียจอะเราไม่ชอบคือตัวพี่อะแบบ พี่เรียนเยอะนะแต่พี่ขี้เกียจเข้าใจใช่ปะคือตั้งแต่ม .สี่ มาคือพี่ลองเรียนหลายภาษามากแบบเรียนทั้งภาษาจีนแล้วก็ม .ห้า เทอมหนึ่งใช่ปะแบบม .สี่ อะทั้งปีเลยเรียนจีนทั้งปีแล้วก็ <sighs> ไม่ได้จ้ะยากมากยากแบบยากแบบพูดไม่ได้เลยพูดได้แค่อะไรวะ 我是泰国人ฉันเป็นคนไทยพูดได้แค่นี้จบแล้วก็คือแบบทำอะไรไม่ได้เลยพูดได้แค่นี้แบบประโยคแบบน้อยๆมากแล้วก็คือมมห้าก็ลองไปเรียนเออเยอรมันใช่ปะเยอรมันก็เรียนไปแล้วก็แบบอืม ยากไปนิดนึงอ่ะคือถามว่ามันเรียนมันเรียนได้นะแต่ว่าถ้าจะให้เอาเพื่อเรียนเพื่อไปสอบเนี้ยพี่ว่ามันแบบมีความแบบทริกกี้มากเลยแล้วมันก็มีความแบบเฮ้ยมันยากไปสำหรับการที่เราจะเรียนในช่วงเวลาแค่ปีกว่าๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยเยอรมันไม่ใช่ละตัดออกไปก็เลยไปดูอีกภาษาหนึ่งก็คือภาษาฝรั่งเศสพี่ก็เลยเห็นแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยภาษาเนี้ยมันเป็นภาษาที่โอเคเลยอะเก็ตปะแล้วก็เลยเริ่มเรียนมาเรื่อยๆแต่ว่าพี่ยังไม่ได้เรียนแบบหนักกลับเข้าประเด็นว่าทำไมเรียนขี้เกียจใช่ปะก็คือพี่ยังไม่ได้เรียนหนักเลยแบบทุกวันอะคือพี่อะแค่ตั้งเป้าหมายว่าทุกวันนะ พี่อะจะต้องทำโจทย์ของฝรั่งเศสอย่างน้อยวันละสิบข้อวันละสิบข้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือพี่จะไม่เร่งเข้าใจปะคือแบบ เฮ้ยการที่เราจะมาแบบทำเยอะๆเยอะๆเหมือนคนอื่นอะคือพี่ทำไม่ได้คือพี่แบบคือแค่สิบข้อต่อวันอะพี่ก็รู้สึกว่าอีดอกกูเหนื่อยมากไม่ไหวแล้วต้องทำให้ได้แค่นี้ก็คือแบบพอแล้วอะเก็ตปะก็เลยทำประมาณนั้นไปเรื่อยๆทำทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็เล่นแอปที่ชื่อว่า Duolingo คือเล่นประมาณ เนี่ย อืมประมาณแปดเดือนเจ็ดเดือนใช่ปะก็คือเรียนไป นั่นแหละเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่ามันช่วยได้จริงๆแบบอย่างน้อยๆอ่ะคือเก็ตปะคือพี่รู้สึกว่านะการที่เราอ่ะทำน้อยๆแต่สม่ำเสมออะมันดีกว่าเว้ยคือถ้าเราจะขี้เกียจอ่ะเราต้องเลือกนะระหว่างขี้เกียจแต่เราต้องมีความสม่ำเสมอเขาเรียกว่าขี้เกียจแต่มีวินัยอ่ะเก็ตปะคืออย่างตัวพี่อ่ะพี่เป็นคนขี้เกียจแต่ว่าพี่มีวินัยในการที่พี่จะต้องทำนะอย่างน้อยๆพี่กำหนดขั้นต่ำว่าพี่ต้องทำอันนี้ให้เสร็จอะเข้าใจปะถึงพี่จะได้ทำอย่างอื่นต่อไปเรื่อยๆอะเก็ตไหมแบบ ไม่ใช่แบบเราจะไม่ทำอะไรเลยต่อวันหนึ่งอะอันนั้นก็คือไม่ได้เลยกับอีกแบบหนึ่งถ้าขี้เกียจเราจะทำไงให้สอบติดใช่ปะคือมึงต้องฉลาดค่ะ ก็คือขี้เกียจไปเลยจ้ะแต่ว่าสอบได้เต็มไปเลยอะถ้าน้องเป็นแบบนั้นน้องก็ภูมิใจไว้ว่าน้องทำได้จบแค่นั้นเองมีสองแบบน้องก็ต้องเลือกไม่งั้นคือ น้องก็มันมันมันยากเกินไปมันเหมือนกับว่ามันไม่สามารถที่น้องจะ น้องจะแบบได้ในสิ่งที่น้องต้องการอะทั้งที่น้องไม่ทำอะไรเลยอะเก็ตปะแบบจะไม่อ่านหนังสือด้วยแล้วก็จะขี้เกียจด้วยจะไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ใช่อืมพี่ก็รู้สึกว่าถ้าเราจะขี้เกียจเราก็ต้องขี้เกียจแต่ว่ามี limit ของเราด้วยนะ โอเค อย่างต่อมานะ พี่อยากให้น้องๆอ่ะให้รางวัลกับตัวเองบ้าง คือน้องๆไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ คือแบบหักโหมอ่ะ เข้าใจปะทุกวันอย่างข้อที่แล้วที่พี่บอกใช่ปะว่า คือไม่จำเป็นที่ต้องเหนื่อยทุกวัน ต้องให้รางวัลกับตัวเองมาก อย่างเช่น เราทำอันนี้ได้แล้ว เราถ้าทำคะแนนถึงตรงนี้ได้นะ เราจะไปกินชาบู หรืออะไรทำอะไรประมาณเนี้ย เก็ตปะทำอะไรเล็กน้อยๆให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ เข้าใจปะใจคนเราอ่ะมันไม่มีสามารถที่จะแบบทำทุกๆอย่างแบบเออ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 แล้วมันมันทำไม่ได้จริงๆ คือพี่อะลองทำแล้วพี่รู้สึกว่าการที่เราให้อะไรกับตัวเองคืนกลับมา มันมันมันดีมากเลยอะแล้วพี่ก็อยากให้น้องๆทุกคนอะลองทำแบบนั้นดูว่าแบบเผื่อมันจะช่วยน้องๆในการแบบอืม แบบ relax ตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเขียนจดหมายแปะไว้ตรงผนังหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เพราะว่าพี่ก็ทำพี่ก็ชอบแบบแปะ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 ไว้ว่าสู้ๆนะหรืออะไรอย่างเงี้ยอืมก็มันก็ดีนะโอเคนี่ก็คือเทคนิคทั้งหมดที่พี่อยากเอามาฝากน้องๆไม่ว่าจะเป็นเด็กหกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปดไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ตามคือพี่ก็อยากให้ทุกคนอ่ะแบบ เออได้ในสิ่งที่ตัวเองแบบต้องการอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคือพี่เข้าใจนะว่ามันเหนื่อยมันแบบมันเหนื่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนที่พี่ทำใช่ปะตอนที่พี่อ่านทั้งปีอย่างเงี้ยคือมันแบบหืม มันเหนื่อยอ่ะมันไม่รู้จะพูดยังไงว่าแบบมันแบบมันเหนื่อยมันเหมือนแบบมันมีอะไรมากดอยู่ในใจคือมันอยากไปเที่ยวนะแต่พอไปเที่ยวเราก็มีมีความสุขเข้าใจปะพอไปเที่ยวแม่งก็เครียดพอไปเที่ยวแม่งก็เหมือนแบบเหมือนรู้สึกผิดเล็กๆอะในใจว่าแบบเอ้าทำไมมึงไม่อ่านหนังสือวะอะไรเงี้ยเข้าใจปะคือแบบยังไม่มีที่เรียนเลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบรู้สึกผิดเล็กๆอะไรเงี้ยคือพี่ก็อยากให้ทุกคนอะแบบ เออ สู้ๆแบบไม่รู้จะพูดอะไรเลยนอกจากคำว่าสู้ๆแล้วก็อย่าโทษตัวเองถ้าทำไม่ได้อย่างที่หวังเก็ตปะเพราะว่าการศึกษาไทยแม่งห่วยเข้าใจพูดตรงๆนะว่าการสอบเข้าระบบเนี้ยคือแม่งไม่ดีเว้ยคือมันไม่มีทางที่แบบ มันจะดีได้อะคืออย่างพี่อะต้องสอบภาษาฝรั่งเศสใช่ปะทั้งที่พี่อยากเข้านิเทศคือพี่ไม่เข้าใจว่า คือ ให้กูสอบอะไร คือสอบไปแล้วแล้วไงต่อวะคือสอบไปแล้วแล้วแบบก็ไม่ได้เรียนอะเข้าใจปะคือปีหนึ่งมาก็ไม่ได้เรียนอยู่ดีคือถ้าจะให้พี่สอบอย่างเงี้ยก็เอาเข้ามาใส่สิเอาเข้ามาให้เรียนเลยจบไม่งั้นก็คือให้สอบมาปีหนึ่งมาก็ลืมแล้วแบบแบบก็ลืมแล้วคือมันไม่ใช่เรื่องอะเก็ตปะพี่ก็เลยรู้สึกว่าคนที่สอบไม่ได้อะไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่งการศึกษาไทยที่แบบ มันแย่อะเข้าใจปะคือพี่ก็แบบไม่รู้ดิไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่า เฮ้ยต้องอดทน ไปกับระบบนี้จนกว่าเราจะแบบ ได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนาะแล้วก็ อืมนั่นแหละก็สู้ๆละกันไม่อยากให้แบบเครียดอะไรกันมากนะถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาไว้ได้เลยเพราะว่าแบบ เออยินดีที่จะตอบทุกคนเพราะว่าแบบอืมก็เข้าใจว่ามันเหนื่อยใครอยากจะมาพูดคุยหรือว่าอยากจะมาอะไรเงี้ยก็มาคุยกันได้เพราะว่านี่เป็นคลิปแรกของเราด้วยอยากให้แบบทุกคนมาลองคุยกันว่ามีความคิดเห็นยังไงถ้าใครมีคำติชมอะไรเงี้ยก็บอกได้